สวัสดีครับ วันนี้คุณลุงก็มีเรื่องมาเล่าให้พวกเราฟังอีกแล้ว โดยที่วันนี้เรื่องที่คุณลุงเลือกที่จะเล่าคือชนเผ่าอินคา ถ้าเราจะพูดถึงคำว่าอินคา บางคนอาจจะบอกว่า เฮ้ย วงดนตรีหรือเปล่า อินคา ไม่ใช่นะครับ วันนี้เผ่าอินคาที่ลุงจะมาพูดถึงเขาอยู่ในประวัติศาสตร์นั่นเอง ซึ่งชนเผ่าเนี้ยเคยครอบครองผืนดินยาวเหยียดประมาณ สี่พัน กิโลเมตรเลยนะ ตลอดแนวแอนดิสในอเมริกาใต้ เดิมทีเนี่ยชนเผ่าอินคาเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นแค่ชนเผ่าเล็กๆเท่านั้น โดยขออนุญาตเล่าเป็นหัวข้อย่อยเพื่อให้พวกเราจำง่ายและเป็นเกร็ดสาระความรู้ ที่มาที่ไปของชนเผ่าอินคาเนี่ย ชนเผ่าอินคาเนี่ยเดิมทีตั้งถิ่นฐานอยู่แถวที่ราบสูงเปรูนะครับ มีนครกลางที่รู้จักกันยังยังเป็นการแพร่หลายเลยก็คือนครครุสโก ก็ชุมชนเนี้ยสามารถยืนยงอยู่ได้ถึง สองร้อยห้าสิบ ปีโดยประมาณนะครับ แล้วก็มักจะมีผู้ลุกรานขาประจำอย่างเผ่าจันคาที่ต่อสู้กันมาโดยตลอด แต่อินคาสามารถชนะศึกแบบนี้ได้อย่างเด็ดขาดในปีคศหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบแปด ก็เป็นปฐมบทของการตั้งราชวงศ์ปาชาคูเทกอินคายูปันกีนะครับ ก็คือปีคศหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบแปด จนถึง หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด และตุปะอินคาเนี่ยก็ได้แผ่อำนาจครอบคลุมพื้นที่อันไพศาลเลยนะครับ ในปัจจุบันก็อยู่ในประเทศโคลัมเบีย เอกวาดอร์ เปรู ชิลี ต่อไปจนถึงโบลิเวียและอาร์เจนตินา ทำให้เกิดเป็นวัฒนธรรมอินคาแพร่สะพัดกว้างขวางไปทั่วดินแดนอเมริกาใต้ และชนเผ่าอินคาเนี่ยเขาจะเรียกกษัตริย์ที่เปรียบเสมือนเทพเจ้าของพวกเขาว่าอินคา แต่ว่าไม่ ไม่ว่าอาณาจักรนี้จะแผ่ไพศาลไปได้ไกลแค่ไหนก็พ่ายแพ้ให้กับปืนไฟอยู่ดี เราลองมาฟังหัวข้อต่อไปกันครับ ก็ถ้าจะว่ากันง่ายๆ ใครครอบครองอาวุธมหาปลัยก่อนก็จะได้เปรียบทางด้านการรบก่อนเสมอ ยกตัวอย่างอย่างสงครามที่อเมริกาเนี่ยสามารถผลิตคิดค้นระเบิดปรมาณูทิ้งลงที่ประเทศญี่ปุ่น ทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยต้องประกาศความพ่ายแพ้ ก็เช่นเช่นเดียวกันครับ เผ่าอินคาก็ยังไม่พร้อมที่จะรับมือกับอาวุธปืนไฟนั่นเอง อาณาจักรอินคาเนี่ยต้องถึงคราววินาศสันตโลก็เพราะว่าทหารสเปนบุกเข้ามา อ่า ภายใต้การนำของฟรานซิสโกปิซาโรเนี่ย เขาใช้เวลา หก ปีนะตั้งแต่มาถึงในปีคศหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสอง ก็สามารถยึดอาณาจักรอินคาได้ทั้งหมด ในตอนนั้นฟรานซิสโกปิซาโรเนี่ยมีทหารสเปนเพียงแค่หนึ่งร้อยแปดสิบนายเท่านั้นเอง แต่ว่าเขามีของดีของเด็ดในเวลานั้นนั่นก็คือปืนไฟอันทรงอานุภาพ แล้วที่แย่ไปกว่านั้น ก็คือทหารสเปนในจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบ คนเนี่ยมีโรคติดต่อที่นำมาสู่อาณาจักรอินคาด้วย ทำให้ชนเผ่าอินคาเมื่อติดกับโรคนี้แล้วไม่มีทางรักษาตัวเขาก็ป่วยลง ชาวสเปนก็ชนะไปได้อย่างใสๆเลยนะครับ โดยขอขยายความเรื่องของการรบระหว่างเผ่าอินคาแล้วก็ ทหารชาวสเปนนะครับ ก็ต้องบอกแบบนี้ว่า ตอนที่อาตาฮัวปาเนี่ยกษัตริย์อินคาเผชิญหน้ากับปิซาโรเป็นครั้งแรกเนี่ย อยู่ที่คาจามาคาเปรูนั้นนะนะ ฝ่ายอินคาเนี่ยมีขุนศึกหลายพันคนเลยนะครับ ในขณะที่ฝ่ายสเปนเนี่ย มีเพียงแค่ทหาร หนึ่งร้อยแปดสิบ คนกับม้าอีกแค่ สามสิบเจ็ด ตัวเท่านั้นเองนะ เออ แต่ว่าปิซาโรเองอ่ะก็สามารถเอาชนะแล้วก็จับตัวเอาอาตาฮัวปาไปได้นะ เพราะว่าในยุคตรงนั้นนะนะ ก็ในสมัยนั้นนะครับ ก็ต้องบอกว่าชาวอินคาเนี่ยหวาดกลัวกับปืนไฟมากๆเลย เพราะว่าไม่เคยเจอปืนไฟมาก่อน แล้วก็ไม่ไม่มีความรู้เรื่องการต่อสู้กับทหารม้า ทำให้ทหารสเปนนะค่อนข้างได้เปรียบในทางการรบค่อนข้างมากนะ พอเอ่อ อาตาฮวนปาเนี่ยก็โดนจับตัวไปก็เสนอค่าไถ่ให้กับตัวเองครับ บอกว่าถ้าเกิดปล่อยตัวเขาไปเนี่ยเขาจะมอบทองคำเนี่ยที่สามารถปูเต็มห้องขนาด เจ็ดคูณห้า เมตร แล้วก็มีความสูงเทียบเท่ากับตัวของเขา โอ้โห แต่เราต้องมาดูกันก่อนนะครับว่ามันจะเยอะขนาดไหน เพราะว่ารูปร่างของอาตาฮวนปาเนี่ยเขาไม่ใช่คนที่สูงตามปกติอย่างที่เราเข้าใจกันนะครับ ตัวของอาตาฮวนปาเนี่ยสูงเข้าไปถึง สองร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรเลย พูดง่ายๆก็คือ สองเมตรเจ็ดสิบ เซน นี่มันคนหรือยักษ์กันวะเนี่ย ก็แล้วนอกจากนั้นนะ นอกจากการเสนอตรงนี้แล้วยังมี option เพิ่มให้ก็คือ ให้เงินนะครับ สองหีบที่มีขนาดเล็กกว่า อื้อหือ พวกสเปนพอได้ยินตามนี้ก็ตาลุกตาวาวครับ ตกลงครับ ตกลงที่จะรับข้อตกลงนี้ แต่ใจหนึ่งก็คิดว่าถ้าเกิดปล่อยอาตาฮวนปาเนี่ยก็เหมือนกับการปล่อยเสือเข้าป่า ก็ทหารสเปนก็วางกลอุบายว่าเดี๋ยวพออินคาเนี่ยนำสมบัติค่าไถ่ตัวมาให้เนี่ย พอใกล้จะครบเราก็วางแผนที่จะฆ่าอาตาฮวนปาทิ้งแล้วเขาก็ทำจริงๆ พอค่าไถ่มาถึงใกล้ครบจำนวน พวกสเปนก็กล่าวหาอัตาฮวนปาว่าถ้าปล่อยเขาไป เขาก็จะกลับมาทำร้ายพวกสเปนอีก แล้วก็ ยังกล่าวอ้างอีกว่าพ่อของอัตาฮวนปาเนี่ยสังหารราชาองค์กรและขึ้นครองแบบผิดๆ หลังจากนั้นเขาก็สังหารอัตาฮวนปาทิ้งตามข้อกล่าวหาครับ อันตาฮวนปาเนี่ยก็สิ้นชีพในปีคศหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสาม แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เป็นสาระน่ารู้เลยก็คือเรื่องของ ใบโคคาหรือส่วนประกอบของการทำโคเคนนั่นเอง ต้องบอกแบบนี้ครับ ก่อนที่โคเคนจะระบาดหนักในทวีปยุโรปแล้วก็อเมริกาเนี่ย ชนเผ่าอินคาเขารู้จักพืชชนิดนี้กันอยู่แล้วครับ และเสพมันเป็นประจำ พวกเขาเนี่ยเคี้ยวใบของโคคาซึ่งมี ส่วนผสมคือพูดง่ายๆคือใบโคคาเนี่ยเป็นวัตถุดิบของการทำโคเคนนั่นเองนะ เพราะว่าเจ้าพืชชนิดนี้มีทำให้อารมณ์ของผู้เสพเนี่ยผู้เคี้ยวเนี่ยมีอารมณ์ที่ดีขึ้น แล้วก็กระปรี้กระเปร่าขึ้น ขับไล่ความเหนื่อยล้า แล้วก็ลดอาการหิวโหยได้ แต่เดิมแล้วเนี่ยผู้ที่จะเสพใบโคคาได้เนี่ยในในอาณาจักรอินคาเนี่ยก็จะเป็นกษัตริย์แล้วก็ผู้สูงศักดิ์ แต่เมื่อทหารสเปนพิชิตอาณาจักรนี้ได้ก็ทหารสเปนก็เอามาเคี้ยวกันเป็นขนมเลย พูดง่ายๆก็คือเคี้ยวกันเป็นว่าเล่นนะครับ มันก็เลยแพร่สะพัดไปสู่ราษฎรสามัญด้วย ส่วนต่อไปนะครับเป็นความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการแพทย์นะ ในในอาณาจักรอินคาเองเนี่ยก็มีนักบวชแต่นอกจากนักบวชเนี่ยจะรับอาชีพเป็นนักบวชแล้วยังรับอาชีพเป็นหมอด้วยนะ เป็นทั้งผู้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาแล้วก็เป็นแพทย์ จะว่าไปแล้วแพทย์อินคาเนี่ยสามารถทำการผ่าตัดในรูปแบบยากๆได้อย่างอย่างน่าเหลือเชื่อเลย อย่างมีการค้นพบซากกะโหลกของชาวอินคาเนี่ยมีรอยเจาะเป็นรู ซึ่งนักโบราณคดีเนี่ยก็ ต้องฉงนเพราะว่าแพทย์เนี่ยอาจจะเจาะเพื่อลดความดันรักษาอาการปวดหัว ซึ่งต้องบอกว่าเป็นเป็นเป็นความรู้ทางการแพทย์ที่ค่อนข้าง น่าพิศวงมากๆ อีกเรื่องที่น่าทึ่งไม่แพ้กันก็คือชาวอินคาเนี่ย ก็มีความสามารถในการเขียนตัวเลขหรือว่าทำตัวเลขขึ้นมานะครับ พวกเขาเนี่ยใช้วิธีการนับโดยการเอาเชือกเนี่ยมาผูกเป็นปมเรียกว่าควิปุส ระบบปมเนี่ยยังคงใช้อยู่ในหมู่ชาวไร่ในปัจจุบันของเปรูในบางส่วนด้วย และพวกเขาก็ทำปมเดี่ยวปมคู่ขมวดเป็นวงแทนจำนวนหลัก เช่นหลักสิบหลักร้อย สีของเชือกเองก็จะบ่งบอกความสำคัญแตกต่างกัน เช่นสีหนึ่งอาจจะเป็นจำนวนของภาษีที่เก็บได้ อีกสีหนึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องของจำนวนประชากร นอกจากนี้นะพวกทหารสเปนเนี่ยที่พิชิตอาณาจักรอินคาเนี่ยได้ขนเอาทรัพย์สมบัติไปมาอย่างมหาศาลเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นทองคำหนัก หนึ่งร้อยหกสิบ ตัน กับเงินอีก หนึ่งหมื่นหกพัน ตันในคศหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ และได้เอาพืชผลแปลกๆของชาวอินคาเนี่ยไปให้พวกยุโรปได้รู้จักอีกด้วย อาทิข้าวโพดนะครับ มะเขือเทศ น้ำเต้า มันสำปะหลัง ฝรั่ง แล้วก็มะเขือเทศ ส่วนมันฝรั่งเนี่ยพวกอินคาเนี่ยเพาะปลูกมาตั้งแต่ปีคศสองร้อยเลยนะครับ โดยชื่อเดิมเนี่ยของที่ชาวอินคาเรียกกันคือบาตาต้า แต่ไม่รู้ว่าเพี้ยนไปเพี้ยนมาเปลี่ยนเป็นโปเตโต้ได้ยังไง มันฝรั่งเนี่ยจัดเป็นอาหารหลักของชาวอินคาเลย เพราะว่าพวกเขาเนี่ยคิดค้นวิธีการเก็บรักษาและถนอมมันเรียกว่าการแข็งตัวแล้วก็ตากแห้ง โดยชาวอินคาเนี่ยจะทิ้งมันเทศให้แข็งตัวในเวลากลางคืนอันหนาวจัด แล้วก็จะเอาไปตากแดดในเวลากลางวัน ทำให้เกิดการกระทบร้อนกระทบหนาวสลับกันไปหลายๆวันมันเทศก็จะน่วม จากนั้นนะครับชาวอินคาก็จะใช้มือนะบีบคั้นเอาน้ำออกจนแห้ง แล้วก็เอาไปตากแดดเป็นครั้งสุดท้าย หลังจากนี้มันเทศที่ผ่านกรรมวิธีนี้ก็จะไม่บูดไม่เน่าไม่ขึ้นเชื้อรา เก็บไว้กินได้อีกหลายเดือนเลยทีเดียวโดยไม่เสียนะ การส่งข่าวสารของชาวอินคาในสมัยนั้นเนี่ยครับ ไม่มี Facebook ไอ จี Twitter อีเมล จึงใช้การรับส่งข้อความแบบจำเอา โดยใช้นักวิ่งฝีเท้าดีนะครับ ที่ชาวอินคาจะเรียกกันว่าชาสควิส พวกชาสควิสเนี่ยอาจจะต้องวิ่งไกลถึง สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรใน หนึ่ง วันเลยนะครับ โดยทุกๆ สาม กิโลเมตรเนี่ยจะมีกระท่อมของชาสควิสตั้งอยู่ ก็คือนัก นักวิ่งคนแรก นำข้อความไป ก็จะไปบอกกับนักวิ่งคนที่สองที่อยู่ในกระท่อม พอคนในกระท่อมได้ยินก็จะวิ่งออกไปอีก แล้วก็จะไปบอกไล่ไล่ไล่กันไปครับ คือบอกกระท่อมนี้วิ่งออกไป ไปบอกอีกกระท่อมหนึ่งวิ่งออกไป คือฟังดูแล้วมัน มันเหนื่อยแทนเลยครับ เพราะว่าการทำแบบนี้มีโอกาสที่ข้อความเนี่ยจะผิดพลาดสูงมากเลยนะครับ เช่นข้อความที่ส่งไปเนี่ยบอกว่าข้าศึกขี่ม้ามา ชาสควิตคนสุดท้ายเนี่ยอาจได้รับข้อความมาว่าข้าส่งขี้หมามาให้ <laughs> และการเลือกคู่ของชาวอินคาเนี่ยครับจะเลือกโดยกษัตริย์เท่านั้นนะครับ ไม่มีสิทธิ์เลือกเอง เช่นมีชายหญิง หกสิบ คน กษัตริย์ก็จะเป็นคนจับคู่ให้ทั้งหมด แล้วแต่อารมณ์ว่างั้นเถอะ เอาละครับ คลิปของชาวอินคาหวังว่าพวกเราจะได้ความรู้สาระกันไปบ้างนะครับ ชอบกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ส่วนใครที่ฟังจบกรุณาคอมเมนต์ว่าข้าส่งขี้มาให้ด้วยขอบคุณครับ